อรุณสวัสดิ์ครับ วันนี้เราจะมาแนะนำ clan Narukami ของ V Series คลิปนี้เนี่ยผมออกมาช้านิดหน่อยเพราะว่ามีเหตุผลอยู่ เดี๋ยวผมจะอธิบายในคลิปนี้แล้วกัน โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่า Narukami ของ V Series เนี่ยเขามีสายการเล่นแบบไหนบ้าง เริ่มจากในเซตแรกที่ Narukami ออกถ้าไม่นับ TD นะครับ ก็คือ VBT03 โดยสายใน BT03 เนี่ยตัว VR เนี่ยเขาจะเป็น Detonix Drill Dragon ก็คือใบซ้ายมือเนี่ย ซึ่งเขาสามารถใช้ combo กับ Detonix Stinger Dragon ได้ใบขวามือ อ่ะ Detonix Drill Dragon เนี่ยมี skill ก็คือเมื่อการเนี่ยโจมตี vanguard สามารถจ่าย counter blast 1แล้วก็ retire ไม่ใช่ retire เลือกใบ rear guard แถวหน้าอีกฝ่ายได้1ใบ จากนั้นเราสามารถทิ้งการ์ดจากมือได้ตามจำนวน rear guard อีกฝ่ายที่มีอยู่ จากนั้นการ์ดนี้จะ stand และได้พลังเพิ่มขึ้น 5,000 แต่ว่า drive -1 ก็คือเป็น unit ที่สามารถ stand ได้ โดยการจ่ายค่า cost ก็คือต้องทิ้งการ์ดในจำนวนที่เท่ากับ rear guard อีกฝ่าย หรือก็คือถ้าอีกฝ่ายไม่มี rear guard เลย เราก็ไม่จำเป็นต้องทิ้ง ก็คือถ้าเรา retire rear guard อีกฝ่ายได้หมดเนี่ยไม่จำเป็นต้องทิ้ง ส่วนมันสามารถเอามาเล่นกับ Detonix Stinger Dragon ยังไง เพราะว่าตัวนี้มี skill คือ ด้วย skill ตอนลงเขาก่อนนะครับไม่ว่าจะลงเป็น van หรือ rear ก็ตาม จะสามารถเลือกใบ rear แถวหน้าอีกฝ่ายได้1ใบ และได้พลังบวก 5,000 แต่ skill ที่2เนี่ยคือถ้าการ์ดเนี้ยถูก ride ทับ จะสามารถ call เป็น rear guard ได้ แล้วเพิ่มพลังให้ vanguard ได้ 10,000 ก็คือจะให้ Detonix Drill เนี่ยพลังเพิ่มขึ้นอีก 10,000 เพราะว่า vanguard ที่โจมตีได้2รอบเนี่ย บางทีมันจะเป็นต้องเพิ่มพลังให้สูงๆเพื่อที่จะให้โจมตีได้คุ้ม เพราะถ้าโจมตีได้2รอบแต่พลังยังยืนต่ำอยู่เนี่ย มันก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ แต่ว่าสายนี้ก็มีข้อจำกัดอยู่เพราะว่าเผ่าโอกอม อันนี้ผมก็ไม่ค่อยเห็นคนเล่นแล้วนะ เพราะว่าอันนี้มันเป็นพวกเซตแรกๆที่ Narukami ออก เพราะหลังๆมันจะมี Narukami ที่ combo ได้ดุดันกว่านี้ออกมาเยอะ ฉะนั้นอันนี้ก็เป็นแค่สายที่ช่วงแรกๆที่มี แต่ว่าไม่ค่อยนิยมเล่นกันแล้ว ซึ่งใน BT03 ที่ Detonix ออกมาเนี่ยครับ มันก็จะมี Dragonic Kaiser Vermilion ออกมาด้วย แต่ว่าเป็นแค่ระดับ Double R ซึ่ง skill ก็ไม่ได้เก่งกาจอะไรหรอก เพราะว่า Kaiser Vermilion อันเนี้ยในภาค V เนี่ยมันดู <laughs> ไม่ค่อยเก่งเลย skill เขาก็คือเนี่ยจ่าย counter blast 2การนี้จะได้พลังบวก 5,000 แล้วก็ได้ critical บวก 1 แต่ถ้า rear guard อีกฝ่ายแถวหน้าเนี่ยมี2ใบขึ้นไปเนี่ย จาก critical บวก1เขาจะเปลี่ยนเป็นการนี้สามารถโจมตี unit แถวหน้าได้ทุกใบแทน ก็สรุปก็คือจ่าย counter blast 2พลังบวก 5,000 ตีแถวหน้าได้ทั้งหมด ซึ่งมันดู กระจอกมาก มันดูไม่ค่อยเก่งอ่ะสำหรับการ์ดที่ถูกอัปเกรดมาในภาค V แต่พอใน Clan Selection Plus Volume 1 เนี่ย ก็มี Dragonic Kaiser Vermilion The Blood ออกมา ซึ่ง The Blood เนี่ยจำเป็นต้องมี Vermilion อยู่ถึงจะใช้ skill ได้เต็มขั้น โดย The Blood เนี่ยมี skill ก็คือ Counter Blast 1 จากนั้นเอาการ์ดบนมือ 1 ใบเข้า soul แล้วการ์ดนี้ได้พลังบวก 5,000 drive บวก 1 แล้วสามารถโจมตี unit แถวหน้าอีกฝ่ายได้ทั้งหมด แต่ถ้าการ์ดที่เราเอาขึ้นมือ เอ้ย เอาการ์ดที่เราเอาเข้า soul จากมือเนี่ย เป็น Dragonic Kaiser Vermilion ถ้าเป็น The Blood ก็ไม่นับนะครับ มันเอาแค่ Kaiser Vermilion อย่างเดียว การ์ดนี้ได้พลังเพิ่มขึ้นอีก11,000แล้วก็ cri 1หรือก็คือถ้าเอา Kaiser Vermilion เข้า soul เนี่ย การ์ดนี้ได้พลังบวก15,000 cri บวก1 drive บวก1ส่วน skill ส่วนที่ 2 ก็คือสามารถ soul blast การ์ดติดชื่อไคเซอร์1ใบ แล้วการ์ดนี้จะได้ drive บวก1แต่เมื่อจบ turn เราจะได้รับ1 damage skill นี้ใช้ turn ละกี่ครั้งก็ได้นะครับ แปลว่าถ้าเรา soul blast ไคเซอร์สัก4ใบเนี่ย อันนี้ก็จะมีถ้ารวมกับ skill แรกก็มี8 drive เลย แต่พอจบ turn ก็เราก็ต้องโดน4 damage ซึ่งไอโดน4 damage เนี่ย จริงๆแล้วผมมองว่ามันดูทำมาตลกดีนะ ถ้าเอาจำกัด skill ให้ใช้ได้แค่ turn ละครั้ง เพื่อเพิ่ม drive ให้เวอร์มิเลียนเยอะๆเนี่ย ก็โอเคนะ แต่พอให้โดน1 damage เนี่ย เพราะอย่างที่รู้กัน skill แบบเนี้ยมันไม่ใช่ skill ที่จะใช้ปิดเกมอะไรได้เลย มันเป็น skill ในเชิงรุกที่เขาเรียกว่าทำเกมเฉยๆ แต่ว่ามันไม่ได้เอาไว้ปิดเกม เพราะ deck นี้ก็ไม่ได้มี skill อะไรเพิ่มพลังให้ rear guard ด้วย ทำให้มันดูไม่ค่อยเก่งอยู่ดี ถึงจะมีร่าง The Blood แล้วก็ใน Clan Selection Plus Volume 1 เนี่ย มันก็มีพวก unit ที่เอาไว้ support สาย Vermilion ก็ได้แก่พวกนี้ครับ เริ่มจากเกรด2นี้ชื่อ Spark Arrow Dragon ตัวนี้มี skill ค่อนข้างดีเลย ถ้า vanguard ติดชื่อไคเซอร์นะครับ เราสามารถ soul blast 1แล้วก็ retire การ์ดไปนี้ จากนั้นจะสามารถหา unit ชื่อไคเซอร์จาก deck เนี่ยมา ride ทับ vanguard ได้เลยในสภาพ stand จากนั้นจะได้ skill คือถ้า rear guard อีกฝ่าย bind ใน turn เอ้ยถูก retire ใน turn เนี้ยจะถูก bind แทน ข้อดีของ skill นี้ก็คือทำให้ ride vanguard ได้แบบใน main phase เนี่ยจะ ride vanguard ใหม่ได้เพื่อเพิ่ม Accel Circle ส่วนอีกใบหนึ่งนะครับ ตัวนี้ชื่อ Thunder Wallet Dragon ตัวนี้มี skill คือถ้าลงมาเป็น van หรือ rear ก็ตาม สามารถดู 5 ใบบนสุด deck และเอาการ์ดที่ติดชื่อไคเซอร์หรือ Spark Arrow Dragon เนี่ยขึ้นมือได้ 1 ใบ แต่ถ้าเอาขึ้นมือเนี่ยเราก็ต้องทิ้งการ์ดบนมือ 1 ใบด้วย ส่วน skill ที่2นะครับ ถ้า van โจมตี hit การ์ดนี้จะได้พลังบวก 5,000 จนกว่าจะจบ turn ก็ถ้า van โจมตีฮิตหลายรอบก็คือตีแถวหน้าทั้งหมดของเวอร์มิเลียนเนี่ย ถ้ามันฮิต3ทีก็บวก 15,000ก็จะพวก unit support ของไคเซอร์ก็จะมีแค่นี้แหละครับ ต่อมาใน VEB 12 นะครับ ก็จะมีอีกสายหนึ่งโผล่มาก็คือสาย Dragonic Vanquisher ซึ่ง Vanquisher นี่ก็เคยมีในภาค G มาแล้วในภาค V เขาก็มี skill ใหม่ก็คือ ใน turn ของเรานะครับ หากมีการ์ดถูกบาย 3 ใบขึ้นไปใน turn นี้ unit แถวหน้าจะได้รับพลังบวก11,000ทุกตัว ซึ่ง skill นี้มันเป็น skill con มันก็จะส่งผลตลอดทั้ง turn ตราบใดที่ vanguard จะเป็น Vanquisher อยู่ ส่วน skill ที่ 2 คือ Counter Blast 1จากนั้นเลือก bind rear guard แถวหน้าฝ่ายไหนก็ได้ 1 ใบ จากนั้นถ้าใน soul เรามีเกรด 3 อยู่ เราและอีกฝ่ายจะต้องบายการ์ดบนมือคนละ 1 ใบด้วย ซึ่งก็คือถ้ามีเกรด 3 ใน soul เนี่ย การ์ดจะถูกบายทั้งหมด 3 ใบครับ ก็คือ rear guard 1ใบ แล้วก็บนมือเราและอีกฝ่ายคนละใบ ซึ่งมันก็จะทำให้ skill แรกเนี่ยเงื่อนไขทำงานครบ ที่ว่าต้องมีการ์ดถูกบาย 3 ใบขึ้นไป ซึ่ง deck Vanquisher เนี่ยเขาจะมีลูกเล่นในการโจมตีได้ต่อเนื่องก็คือ การบายการ์ดใน Battle Phase เนี่ยเขาจะมี rear guard ที่เมื่อถูกบายของตัวเองนะครับ ถ้าถูกบาย จากมืออะไรแบบเนี้ยเขาจะสามารถถูก call ลงมาได้ ซึ่งพอ call ลงมาปุ๊บก็จะติด skill ที่ว่าบวก11,000ของ Vanquisher แล้วก็สามารถโจมตีต่อได้ เพราะว่าถ้าเรา call เขาออกมาใน Battle Phase ประมาณนี้ครับ ซึ่ง rear guard support สำหรับ Vanquisher เนี่ยก็จะมี เริ่มแรกตัวเกรด 3 นะครับ ชื่อ Jackie Shot Dragoon ตัวนี้มี skill คือเมื่อโจมตี vanguard สามารถบายการ์ดจากมือเรา1ใบ จากนั้นเลือก rear guard แถวหน้าอีกฝ่าย1ใบแล้วบาย แต่ถ้าอีกฝ่ายไม่มี rear guard แถวหน้าเราจะได้จั่วการ์ด1ใบ ส่วน skill ที่ 2 คือเมื่อจบการต่อสู้ที่การ์ดนี้โจมตี ถ้า vanguard ชื่อ Dragonic Vanquisher เราสามารถเอาการ์ดนี้เข้า soul แล้วก็จั่วการ์ด1ใบ ซึ่งไอ้ skill เนี่ยมันจะทำให้เงื่อนไขที่ว่าต้องมีเกรด3ใน soul เนี่ยจะ ครบ แล้วก็จะสามารถใช้ skill ครบแบบเต็มรูปแบบของ Vanquisher ได้ใน turn ต่อไป โดยที่เราไม่จำเป็นต้อง ride Vanquisher ทับ ส่วนตัวเกรด 2 ตัวนี้ชื่อ Rock Climb Dragoon ตัวนี้มี skill คือเมื่อจบการต่อสู้ที่โจมตี ถ้า vanguard ของเราชื่อ Dragonic Vanquisher สามารถ retire unit นี้แล้วก็จั่วการ์ด1ใบ จากนั้นบายการ์ดบนมือเรา1ใบ แล้วก็ retire เอ้ย bind rear guard แถวหน้าอีกฝ่ายได้1ใบด้วย ก็คือลูกเล่นบายการ์ดบนมือเนี่ยเดี๋ยวก็จะมาอธิบายว่าทำไมมันถึงต้องบายการ์ดบนมือเยอะๆโดยสายนี้ ต่อมาตัวเกรด 2 ตัวนี้ชื่อว่า Vortex Shade Dragon ตัวนี้มี skill คือเมื่อโจมตีถ้า vanguard คือ Dragonic Vanquisher เราสามารถ soul blast 1แล้วก็จั่วการ์ด1ใบ จากนั้นบายการ์ดบนมือ1ใบ อันนี้คือโจมตีเฉยนะครับ ไม่ต้องฮิตก็คือ soul blast 1จั่ว1บาย1ซึ่งไอการบายการ์ด1เนี่ย มันไม่ถือว่าเรา เป็นข้อเสียหรอก เพราะว่า พวก Vanquisher เนี่ยมันจะมี unit ที่ skill ทำงานเวลาถูกบายอยู่ โดยตัวแรกตัวนี้คือร่างพัฒนาของ Vanquisher ชื่อ Dragonic Vanquisher Full Bonto ตัวนี้มี skill คือ skill แรกเลยเขาเนี่ยจะถือว่านับว่าตัวเองเนี่ยเป็น Vanquisher Dragonic Vanquisher ถ้าอยู่ในช่อง van จะถือว่าชื่อ Dragonic Vanquisher ส่วน skill ที่ 2 ก็คือเมื่อการ์ดนี้ลงมาเนี่ย unit แถวหน้าจะได้รับพลังบวก11,000จนกว่าจบ turn แต่อันนี้เป็น skill auto ครับทำให้ตัวที่ถูกเพิ่ม11,000เนี่ยจะเป็นเฉพาะ unit ที่อยู่ในขณะนั้น แล้วก็ส่วนสุดท้ายเนี่ย skill สำคัญเลยก็คือ ถ้าการ์ดนี้ถูก bind จากมือใน turn เรา แล้ว vanguard ชื่อ Dragonic Vanquisher เราสามารถทิ้งการ์ดจากมือหนึ่งใบ แล้วเอาการ์ดนี้มา ride ทับได้ แต่ว่า drive จะ-1จากนั้นใน End Phase เนี่ยเราจะไม่สามารถได้รับ Imaginary Gift Accel ได้ เพราะว่าตอนจบ turn เนี่ย ด้วยถ้าเรา ride การ์ดนี้ด้วย skill นี้ปุ๊บเนี่ยเขาจะสามารถเอาเกรด3จาก soul หนึ่งเนี่ยมา ride ทับตัวเองได้ตอนจบ turn ก็คือเอา Vanquisher ตัวล่างต้นเนี่ยเอามา ride ทับนั่นแหละ แต่ก็จะไม่ได้รับ Accel เพิ่มนะครับ จะได้รับ Accel แค่ตอนในตัวนี้ลง เพราะตอนจบ turn ก็ไม่ได้รับแหละที่เราหลังจากที่เรา call Vanquisher ร่างต้นกลับออกไปเนี่ย ตัวนี้ก็จะทำให้ Vanquisher เนี่ยต้องบอกว่าทำให้ vanguard เนี่ยโจมตีได้2รอบจากให้ Vanquisher ตีไปก่อน แล้วก็ค่อยใช้ skill bind การ์ดนี้จากมือ แล้วก็ค่อย ride มาทับ เพื่อโจมตีอีกรอบหนึ่ง แต่ก็จะได้-1ส่วนอีกตัวหนึ่งเกรด2ตัวนี้มี skill คือ เมื่อการ์ดนี้โจมตี hit vanguard soul blast 1แล้วเราจะได้จั่วการ์ด1ใบ จากนั้นเลือกใบ rear guard แถวหน้าอีกฝ่ายได้1ใบด้วย ส่วนอีกข้อหนึ่งก็คือถ้าการ์ดนี้ถูกบายจากมือ เราสามารถ call มาเป็น rear guard ได้ แล้วก็จะได้พลังบวก10,000ซึ่งอันเนี้ยจะเป็นตัวที่ทำให้เราสามารถโจมตีต่อเนื่องได้ใน Battle Phase ถ้าเรามี skill bind การ์ดใน Battle Phase จากมือ ด้วยพวก rear guard ของ Vanquisher ที่แนะนำไปก่อนหน้านี้แหละ ก็ทำให้ติด combo นี้ได้ แล้วก็อีกใบหนึ่งเกรดหนึ่งตัวนี้มี skill คือเมื่อลงมาในช่อง van นะครับ สามารถดูการ์ด7ใบบนสุด deck แล้วการ์ดที่ติดชื่อ Vanquisher ขึ้นมือได้1ใบ skill นี้ไม่เสียค่า cost นะครับ แต่ว่าต้องลงช่อง van เท่านั้น จะเป็น Vanquisher ธรรมดาหรือ Full Bonto ก็ได้ ส่วน skill อีกข้อก็คือถ้าถูกบายจากมือใน turn เรา การ์ดนี้จะ call ลง rear guard ได้ ก็คล้ายๆก็เหมือนกับไอตัวเกรด2ชาทูล่าเนี่ยแหละ แต่ว่าก็ตัวเนี้ยไม่บางคนคิดว่าเป็นเกรดหนึ่งอาจจะตีไม่เข้า แต่ถ้าเราบายแล้วเราติด skill ของVanquisher ร่างแรกอยู่ที่ทำให้บวก11,000ตลอดแถวหน้าเนี่ยตัวนี้ก็จะมีพลังพอที่จะตี vanguard อีกฝ่ายเข้าด้วย ต่อมาใน VBT06 จริงๆมันก็ไม่ต่อมาหรอก เพราะไอ้ตัวเนี้ยมันมาก่อน Vanquisher แต่ที่ผมแนะนำ Vanquisher ก่อนเพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยมันคือ unit จากสาย Eraser ซึ่งจะได้แนะนำ Eraser ไปรวดเดียวเลย ตัวนี้คือ Eraser Gauntlet Buster Dragon โดยที่ skill ของเขาเนี่ยก็คือใน turn เราเนี่ยการนี้จะได้รับพลังบวก 5,000 แล้วก็ cri บวก 1 ต่อแถวหน้าที่ว่างอยู่ของอีกฝ่าย ซึ่งมันนับช่อง Accel ด้วยครับ ฉะนั้นถ้าเราสู้กับ clan ที่เป็น Accel เนี่ย การนี้ก็จะได้รับพลังเพิ่มขึ้น ปกติถ้าเป็น clan ปกติก็ได้มากสุดแค่ 11,000 กับ2 cri แต่ถ้าเป็น Accel นี่ก็จะได้เพิ่มอีกเพราะว่า clan Accel จะมีแถวหน้าเยอะ ส่วน skill ข้อที่ 2 คือ Counter Blast 1แล้วก็ทิ้งการ์ดจากมือ 1 ใบ จากนั้น bind rear guard แถวหน้าอีกฝ่ายทั้งหมด และก็ย้าย rear guard แถวหลังมาไว้ข้างหน้าในช่องเดียวกัน ซึ่ง skill นี้ไม่จำกัดว่า turn ละครั้งครับ ฉะนั้นมันสามารถใช้ในการล้างบอร์ดอีกฝ่ายได้เลย ถ้าย้ายแถวหลังมาข้างหน้าแล้วก็ใช้ skill อีกรอบก็ย่อมได้ แล้วก็ใน V Can Collection Volume 5 เนี่ย ก็จะมีตัวเนี้ยที่ชื่อ Sweep Command Dragon ตัวนี้มี skill คือข้อแรกคือถ้า unit นี้ลงในช่อง van หรือ rear สามารถจ่าย soul blast 1จากนั้นเลือก bind rear guard แถวหน้าอีกฝ่ายได้1ใบ และจะย้าย rear guard แถวหลังอีกฝ่ายเนี่ย1ใบ ใน rear guard ช่องหน้าที่ว่างอยู่ จะคนละคอลัมน์ก็ได้นะครับเขาไม่บังคับ ส่วน skill ที่ 2 คือเมื่อ rear guard ถูก bind เราจะสามารถ bind rear guard แถวหน้าอีกฝ่ายเพิ่ม1ใบ จากนั้นเนี่ยถ้าเรามีการ์ดใน damage zone 4ใบขึ้นไปเนี่ยเราสามารถจ่าย counter blast 1แล้วก็ soul blast 1แล้วเราจะได้รับ Accel Circle 1ใบ จากนั้นสามารถ call rear guard ติดชื่อ Eraser จาก drop zone เนี่ยลงใน rear guard Circle ได้1ใบ ซึ่ง skill เนี่ยใช้ได้แค่ turn ละครั้งนะครับ ฉะนั้น ไม่ใช่ว่าเราสามารถรี bind แล้วก็ปั๊ม Accel ได้เรื่อยได้ turn ละครั้ง แล้วก็ต้องติด Limit Break ด้วย ก็คือมี damage zone 4ใบขึ้นไป โอเคแต่ตัวนี้ก็ยังไม่ได้มี skill แบบปิดเกมอะไร 100% เท่าไหร่ ตัวโหดๆเนี่ยจะมาหลังจากนี้ครับ นี่แหละคือเหตุผลที่ทำไมผมลงคลิปนี้ช้า เพราะว่าผมรอให้ไอ้นี่ตัวนี้ออกอยู่ ตัวซ้ายมือเนี่ยก็คือ Eraser Roving Sword Dragon ส่วนตัวขวามือเนี่ยชื่อ Eraser Roving Saber Dragon Reverse ผมรอให้ร่าง Reverse มันออกมาก่อนเนี่ย จะได้ทำคลิปนี้ให้เสร็จ เดี๋ยวจะมาแนะนำ skill ของRoving Sword Dragon ปกติก่อน ตัวนี้มี skill คือเมื่อ normal unit อีกฝ่ายโดน bind ใน turn เรา อีกฝ่ายเลือกการ์ดที่ชื่อเหมือนกันมากสุด1ใบจากกองแล้ว bind จากนั้นเราจะเลือก unit 1ใบให้พลังบวก 5,000 แต่ถ้าการ์ดที่โดนถ้าอีกฝ่ายไม่ยอม bind การ์ดด้วย skill เนี้ย ไอตัวที่เลือกเราจะบวก 10,000 แทน หรือก็คือเวลามันใช้คำว่ามากสุด1ใบแปลว่าอีกฝ่ายไม่ต้อง bind ใน deck ก็ได้นะถ้าอีกฝ่ายมี normal unit ถูก bind เนี่ย อีกฝ่ายไม่จำเป็นต้อง bind ก็ได้ แต่ถ้าอีกฝ่ายไม่ bind เราจะจิ้ม unit 1ใบบวก 10,000 แต่ถ้าเขา bind ก็จะได้บวกแค่ 5,000ส่วน skill ที่ 2 คือเมื่อการนี้โดน ride ทับนะครับ มันจะสามารถถูก call ไป rear guard ได้ จากนั้นสามารถเลือกการ์ดใน drop zone อีกฝ่ายแล้วบายได้อีก1ใบต่อการ์ดใน damage zone เราทุกๆ2ใบ ก็คือบายได้มากสุด2ใบแหละ เพราะใช้ skill นี้ได้มากสุดก็ตอนที่มี damage 4-5 แค่นั้นแหละ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับ Roving Saber Dragon Reverse skill นี้ค่อนข้างยาวเลย skill แรกเนี่ยก็คือ Counter Blast 1 แล้วก็ล็อก rear guard ตัวเอง1ใบ จากนั้นอีกฝ่ายต้องเลือกบายการ์ดในมือใน drop แล้วก็ rear guard ตัวเองอย่างละ1ใบ หรือมากสุดก็คือ3ใบนะครับ แล้วก็บายไป ส่วน skill ที่2 เมื่อ normal unit อีกฝ่ายโดนบายใน turn เรา อีกฝ่ายต้องเลือกการ์ดที่ชื่อเหมือนกันมากสุด1ใบจากกองแล้วบาย จากนั้นเราจะเลือก unit 1ใบแล้วบวกพลังให้ 5,000 แต่ถ้าอีกฝ่ายไม่บายการ์ดด้วยความสามารถนี้เราจะได้บวก11,000แทน ซึ่ง skill เนี้ยก็จะเหมือนกับRoving Sword Dragon นั่นแหละ skill เหมือนกันเลยอันนี้ ส่วน skill สุดท้ายเนี่ยเรียกว่าไฮไลท์เลยก็คือเมื่อการ์ดนี้โจมตี ถ้ามีการ์ดใน soul หรือ rear guard ที่ติดชื่อ Roving เราสามารถจ่าย Counter Blast 1 Soul Blast 1แล้วก็จะ stand rear guard ได้1ใบ แต่ถ้าเรามี damage zone 4ใบขึ้นไป จะ stand rear guard ได้ทั้งสนาม skill นี้เรียกว่าโหดมากเพราะว่าเนื่องจากมี skill เพิ่มพลังให้ rear guard แล้วยังมี skill stand rear guard ได้ด้วย ผมไม่รู้นะว่าคนอื่นคิดเหมือนกันไหมแต่ผมรู้สึกว่าไอ้ Roving Saber Dragon Reverse เนี่ย มันเล่นได้ดีกับ Eraser อีกตัวหนึ่งมากกว่า Roving Sword ที่เป็นร่างต้นของมันอีก ซึ่งอีกตัวหนึ่งก็คือที่ผมจะแนะนำคือตัวนี้ครับ ตัวนี้มาใน BT12 ชื่อ Eraser Dragonic Descendant ตัวนี้มี skill คือเมื่อการ์ดนี้ ride ทับ unit ที่ติดชื่อ Eraser เขาจะรับ skill ของตัวนั้นมาทั้งหมด คือถ้าเอาตัวนี้ ride ทับRoving Saber Dragon Reverse เนี่ย ว่ามันค่อนข้างเข้ากันเลยนะ skill ที่ 2 คือ Soul Blast 1เลือก bind rear guard แถวหน้าอีกฝ่าย1ใบ จากนั้น ขยับ rear guard แถวหลังของอีกฝ่ายเนี่ยมาช่องหน้าที่ว่างอยู่ได้ ส่วน skill ที่สุดท้ายเนี่ยเป็น skill ที่ จาก original เลยก็คือ เมื่อการ์ดนี้โจมตีไม่ hit Counter Blast 1ทิ้งการ์ดจากมือ1ใบ การ์ดนี้จะได้รับการ stand แล้วก็ drive -1ซึ่งไอ้ skill เนี้ยถ้าเราเอาไปรวมกับRoving Saber Dragon Reverse ที่สามารถเวลาสามารถ stand rear guard ทั้งสนามได้เมื่อโจมตีเนี่ย มันจะแปลว่า rear guard ทั้งสนามเนี่ยสามารถโจมตีได้3รอบเลย ไม่ใช่ combo คู่กันนะ ถ้าอีกฝ่ายไม่ปล่อยให้ฮิตนะ แต่ถ้าเขาปล่อยให้ฮิตเนี่ยก็จะได้แค่2รอบอยู่ดี แต่ส่วนใหญ่ผมมองว่าถ้า Descendant ใช้ combo คู่กับRoving Saber Reverse เนี่ยน่ากลัวมาก ครับ ต่อมาก็จะเป็นพวก rear guard Eraser ที่แนะนำที่ตัวเด็ดๆนะที่นิยมใช้กัน เริ่มจากตัวแรกเนี่ย ตัวนี้มี skill คือเมื่อลงในช่อง van หรือ rear ก็ตามเนี่ย สามารถจ่าย Counter Blast 1จากนั้นเลือกคอลัมน์1คอลัมน์แล้ว bind rear guard อีกฝ่าย1ใบที่อยู่ในคอลัมน์เดียวกัน จากนั้นสามารถขยับ rear guard ที่อยู่แถวหลังเนี่ยมาในช่องเดียวกันได้ของอีกฝ่ายนะครับ ส่วน skill ที่2เนี่ยคือเมื่อจบการต่อสู้ที่ vanguard โจมตี แล้วถ้าอีกฝ่ายไม่มี rear guard แถวหน้าเลย สามารถจ่าย counter blast 1แล้วก็ stand unit นี้ ถือว่าเป็น unit ที่ค่อนข้างดีครับ เพราะว่าเป็น rear guard ที่โจมตีได้2รอบ ถือว่าค่อนข้างดีเลย ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้ Sparkless Dragon ตัวนี้มี skill คือเมื่อลงช่อง van เนี่ย การ์ดนี้ได้รับพลังบวก 5,000 จากนั้นสามารถดูการ์ด 5 ใบบนสุด deck ได้ และเอาการ์ดที่ติดชื่อ Eraser 1 ใบขึ้นมือ แต่ถ้าเราเอาขึ้นมือเนี่ย เราต้องทิ้งการ์ดจากมือ 1 ใบด้วย ส่วน skill ที่2เนี่ยใช้เป็น van หรือ rear ก็ได้ ก็คือถ้าการ์ดนี้โจมตี hit vanguard สามารถจ่าย soul blast 1แล้วก็จั่วการ์ดได้ 1 ใบ และก็ตัวที่ 3 นะครับ ตัวนี้ชื่อว่า Lightning Rip Eraser Suhel นะ คิดว่า ตัวนี้มี skill คือถ้าอยู่ในช่องAccel Circle เนี่ย การ์ดนี้ได้รับพลังบวก 5,000 ตลอด ส่วน skill ที่ 2 คือเมื่อลงช่อง van หรือ rear ก็ตาม แล้ว vanguard ติดชื่อ Eraser เราสามารถทิ้งการ์ดจากมือ 1 ใบ แล้วก็จะ bind rear guard แถวหน้าอีกฝ่ายได้ 1 ใบ แล้วเราจะได้จั่วการ์ด 1 ใบด้วย ข้อดีของตัวนี้คือมันสามารถบายได้โดยไม่ต้องใช้ counter blast หรือ soul blast แต่เป็นการใช้การ์ดบนมือแทน แต่ว่าหลังจากทิ้งไปเราก็ได้จั่วคืนอยู่ดี ก็เหมือนไม่ได้เสียอะไรมาก แถมมีพลังโจมตีที่โอเคด้วย ว่าถ้าอยู่ในช่อง Accel ก็จะได้บวกอีก 5,000 ส่วนพวกตัวเกรดหนึ่งก็จะมีDemolition Dragon ตัวนี้มี skill คือเมื่อจบการต่อสู้ที่การ์ดนี้โจมตีหรือ boost และถ้าการโจมตีนั้นฮิตเราจะได้จั่วการ์ดหนึ่งใบ จากนั้นเลือกการ์ดใน drop อีกฝ่ายหนึ่งใบแล้วก็บายไป ถ้าอีกฝ่ายบายการ์ดแล้วการ์ดนี้อยู่ใน rear guard circle จะสามารถเอาการ์ดนี้เข้า soul ได้ ไม่ใช่สามารถมันเป็นบังคับ ก็คือถ้าการ์ดนี้ช่อง rear ในขณะที่ skill นี้ทำงานเนี่ย การ์ดนี้จะถูกเอาเข้า soul ส่วนอีกตัวหนึ่งเนี่ยมี skill คือเมื่อลงช่อง van หรือ rear สามารถดูการ์ด5ใบบนสุด deck และเอาการ์ดที่ชื่อติด Eraser 1ใบเนี่ยขึ้นมือ แต่ถ้าเราเอาการ์ดขึ้นมือด้วยความสามารถนี้ต้องทิ้งการ์ดจากมือ1ใบ หลักๆก็คือเอาไว้ search หา Eraser เนี่ยแหละครับใช้เป็น van หรือ rear ก็ได้ก็โอเคอยู่ตัวนี้ และก็ตัวสุดท้ายตัวนี้คือมี skill คือเมื่อลงสามารถทิ้งการ์ดจากมือ1ใบ แล้วก็สามารถ bind rear guard แถวหน้าอีกฝ่ายได้1ใบ จากนั้น unit นี้จะได้รับพลังบวก 5,000 ตลอด turn ก็จะเป็น skill bind โดยไม่ต้องใช้ counter blast กับ soul blast เพื่อประหยัดเพราะ deck เนี้ย เวลาใช้ท่าใหญ่เนี่ย มันจะเป็นต้องใช้ counter blast กับ soul blast พอสมควรเลย สำหรับพวก vanguard แล้วก็ต่อมาใน Clan Collection Volume 3 นะครับ ก็จะมีอีกสายหนึ่ง เรียกว่าเป็นสายที่ ไม่เคยมีตัวไม่ได้มีการ support อะไรมาก่อน เขาออกมาทีเดียวเลยก็มีตัว support เกรด2เกรด1ให้ครบเลย อันนี้คือสายดันกาลี รู้สึกมันน่าจะอ่านอย่างนี้นะชื่อมันเนี่ย มันก็เป็น unit ที่เคยมีในภาคเก่าแล้วด้วย โดยตัว van เนี่ยมี skill คือเมื่อเริ่ม Battle Phase เนี่ย ถ้า vanguard อีกฝ่ายเป็นเกรด3หรือสูงกว่า เราสามารถบายการ์ดบนสุด deck เราได้1ใบ ซึ่ง ถ้าเราสังเกตดีๆเนี่ย unit เนี้ยจะมีพลังยืน 17,000 7,000 และตัวนี้มี Triple Drive ด้วย เป็นเกรด3ที่ตีมี3 drive แต่มันก็จะมีข้อแลกเปลี่ยนกับพลังของเขาก็คือ ถ้าการ์ดนี้อยู่ในช่อง van หรือ rear เนี่ย แล้วการ์ดนี้โจมตี เราต้องเอาการ์ดใน bind zone ทั้งหมดลง drop zone จากนั้นมันจะแสดง skill หรือผลลัพธ์เนี่ยตามจำนวนการ์ดที่เราเอาลง ถ้าเราเอาการ์ดลง drop zone 2ใบหรือต่ำกว่าเนี่ย การ์ดนี้จะได้รับพลังลบ 10,000 และก็critical -1แล้วก็ drive -2หรือก็คือลืมตัวนี้มันมี2 cri ด้วยนะครับ ตัวมันยืน2 cri หรือก็คือถ้าเอาการ์ดเราเอาการ์ดบายได้ไม่ถึง3ใบเนี่ย การ์ดนี้จะกลายเป็นตัวกระจอกเลย ส่วนถ้าเราเอาการ์ดลง drop zone ได้4ใบหรือมากกว่า ผู้เล่นอีกฝ่ายต้องบายการ์ดบนมือตัวเอง1ใบ แต่ถ้าเราเอาการ์ดบายไปเอาการ์ดใน bind zone ลง drop ได้5ใบหรือมากกว่าเนี่ย เราสามารถเลือกการ์ดใน drop zone เรา3ใบมากสุด3ใบ จากนั้นเอากลับเข้า deck และสับ deck สามารถวนของไปใช้ได้ ซึ่งถ้าจะเล่นตัวนี้ก็ต้องคอยบายการ์ดลง bind zone ตัวเองให้ได้บ่อยๆ เพื่อที่จะให้ stat ของมันเนี่ยคงที่ เพราะถ้าได้ไม่ถึง3ใบเนี่ยมันจะกลายเป็น van ที่ยืน 7,000 1 cri 1 drive แค่นี้เลย ส่วนตัวเกรด2ที่ support เนี่ย Exorcist Maid Len Len ตัวนี้มี skill คือเมื่อถูก ride ทับ สามารถจ่าย counter blast 1แล้วก็สามารถดูการ์ด2ใบบนสุด deck เอาการ์ด1ใบ bind แล้วก็เอาการ์ด1ใบขึ้นมือ ส่วน skill อีกข้อหนึ่งก็คือเมื่อเป็น rear guard ใน main phase สามารถ counter blast 1และก็บายการ์ดบนสุด deck จากนั้นการ์ดนี้จะได้รับพลังบวก 5,000 ตามจำนวนเกรดของการ์ดที่บายด้วยความสามารถนี้ แต่ถ้าเราบายการ์ดเกรด0ด้วยความสามารถนี้ปุ๊บจะได้จั่วการ์ด1ใบ แต่ถ้าบายเกรด0ก็ไม่ได้พลังเพิ่มอะไร ก็เป็นตัวช่วยในการเพิ่มการ์ดใน bind zone เพื่อใช้ skill ของดันกาลี ส่วนเกรด1 Exorcist Maid อันนี้อันชื่อว่ามิวมิวมั้ง ตัวนี้มี skill คือเมื่อถูก ride ทับเหมือนกัน สามารถดูการ์ดบนสุด deck ได้ แต่เนี่ยดูได้แค่1ใบ จากนั้น เลือกได้ว่าจะบายมันหรือเอาไว้บนสุด deck เหมือนเดิม ส่วน skill ที่2เป็น skill Act เขา skill คือถ้า vanguard อีกฝ่ายเป็นเกรด2หรือสูงกว่า สามารถจ่าย soul blast 1แล้วก็บายการ์ดจากมือ1ใบ เพื่อจั่วการ์ด1ใบ ซึ่งสังเกตว่าทั้งเกรด1และเกรด2เนี่ย มี skill bind ใน main phase ของแต่ละ turn ได้เลย ก็คือถ้าเราเก็บเกรด1และเกรด2นี้ไว้ได้เนี่ย มันก็จะมีการ์ดเพียงพอให้เราบายได้ ตลอด เพราะตัว van ก็มี skill bind การ์ดอยู่แล้ว1ใบด้วย โอเค แต่สายนี้ผมส่วนตัวไม่เคยเล่นนะ ก็เลยบอกไม่ได้ว่ามันโหดหรือเปล่า มันอาจจะมี skill ในเชิงรับที่ดี van ยืน17,000แต่ว่าก็ไม่รู้หรอกว่าในเชิงรุกเนี่ยมันจะโหดมากขนาดไหน แล้วก็ใน V Clan Collection Volume 5 เนี่ยก็จะมี unit จากภาคเก่ามาอีกตัวก็คือ Armor Break Dragon เรียกว่าเป็นตัวที่ skill ค่อนข้างอลังการเลย เพราะว่าเขามี skill คือ Counter Blast 3 จากนั้นจะ bind rear guard แถวหน้าอีกฝ่ายทั้งหมด แล้วการนี้จะได้รับพลังเพิ่มขึ้น 10,000 แล้วก็ cri บวก 2 ต่อ rear guard แถวหน้าที่ว่างอยู่ของอีกฝ่าย 1 ช่อง หรือก็คือถ้าเล่นกับ clan ปกติที่เขามี 2 ช่องนะครับแถวหน้าก็จะได้บวก 20,000 แล้วก็บวก 4 cri แต่ถ้าเล่นกับ clan Accel เนี่ยก็จะทำให้มีพลังแล้วก็ cri เพิ่มขึ้นตามจำนวนช่อง Accel ของอีกฝ่ายที่เพิ่มขึ้นมา ซึ่ง มันจะทำให้สามารถปิดเกมได้ด้วยการโจมตีเดียวเลยนะ ครั้งเดียวของตัวเนี้ย ส่วน skill อีกข้อหนึ่งก็คือ เมื่อการนี้โจมตีในตอนที่เรามี 4 damage หรือมากกว่า การนี้จะได้รับพลังเพิ่มขึ้นอีก 10,000 แล้วอีกฝ่ายห้ามใช้ sentinel ในการป้องกัน ด้วย skill นี้แหละมันทำให้การนี้สามารถใช้ปิดเกมได้เลยในการโจมตีครั้งเดียว เรียกว่าเป็น Accel Killer ที่แท้ true ต่อมาจะเป็นพวก rear guard ทั่วไปสำหรับ clan Narukami ของ V Series ซึ่งสามารถเอาไปเล่นได้ในหลาย clan เลย ไม่ได้จำกัดเฉพาะ ตัวแรกเลยเกรด 2 ชื่อ Voltage Horn Dragon ตัวนี้มี skill คือถ้าใน turn นี้ มีการ์ดถูกบาย ของผู้เล่นฝ่ายใดก็ได้นะครับ การนี้ได้รับพลังบวก 5,000 ตลอด turn ส่วน skill อีกข้อหนึ่งครับ เมื่อการนี้โจมตี vanguard สามารถจ่าย counter blast 1แล้วก็เลือกคอลัมน์อีกฝ่าย1ใบ มันจะทำการ bind rear guard ในแถวหน้าของคอลัมน์นั้น แล้วก็ขยับตัวหลังมาไว้ข้างหน้าได้ในแถวเดียวกัน ส่วนตัวเกรด1ตัวนี้ Mighty Bow Dragoon ตัวนี้มี skill คือถ้ามีการ์ดถูก bind ใน turn นี้ของเราหรืออีกฝ่ายก็ได้ จะได้รับพลังบวก 5,000 ตลอด turn ส่วน skill อีกข้อหนึ่งก็คือเมื่อลงจากมือนะครับในช่อง van หรือ rear สามารถดูการ์ด5ใบบนสุด deck เอาเกรด3 1ใบขึ้นมือ จากนั้นต้องทิ้งการ์ดจากมือ1ใบ ก็เป็นตัว search เกรด3ทั่วไปของใน V Series และก็ตัวสุดท้าย Rising Phoenix ตัวนี้มี skill ที่จะทำงานเมื่ออยู่ใน drop zone นะครับ คือถ้า rear guard ฝ่ายถูก bind ใน turn นี้ เราสามารถ call การ์ดนี้จาก drop zone ได้ แล้วก็จะได้รับพลังบวก 3,000 ซึ่งถ้าเราสามารถ bind rear guard อีกฝ่ายใน Battle Phase ได้ เราจะสามารถ call การ์ดนี้มาได้ แล้วก็ทำการโจมตีต่อได้อีก ซึ่งสามารถเอามาใช้คู่กับ Voltage Horn Dragoon ได้ด้วย และถ้าเล่นกับสาย Vanquisher เนี่ยจะเก่งมาก เป็นตัวที่สำคัญเลย ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับแนะนำ clan Narukami V Series โอเค คลิปนี้ก็ต้องขออภัยที่ช้าอยู่บ้าง เพราะว่าเนื่องจากติดงานแล้วก็ต้องรอ Reverse Unit ของ Wolving Saber Dragon ด้วย โอเค เดี๋ยวถ้าคลิปหน้าจะเป็นอะไรเนี่ย ผมจะรีบทำให้ไวเลย แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ